น้ำตาลโตนดของแท้ดูยังไง แม่จะพามาดูเคล็ดลับการเลือกซื้อ พร้อมขั้นตอนการทำน้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีแท้ๆ ที่ไร่เราแฟมิลี่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ที่นี่เขาเป็นครอบครัวเกษตรกรเมืองเพชรบุรี ที่ผลิตน้ำตาลโตนดแท้แบบดั้งเดิม มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ทวดย่าทวดกันเลยล่ะ
ทางบ้านทำอาชีพนี้มาตั้งแต่คุณพ่อกับคุณแม่อายุ 10 ขวบ ถ้าเราขับรถมาในดินแดนของบ้านลาดเนี่ยมันจะมีต้นตาลค่อนข้างจะเยอะ สิ่งที่เรียกว่าเป็นน้ำตาลโตนดแท้ของบ้านลาด มันจะมีความหวาน เวลาเราเอาใส่เข้าไปในปากเนี่ยมันจะแบบละมุน มีกลิ่นที่หอม เวลาเอาไปทำอาหารแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความอร่อย กรรมวิธีต่างๆมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ละเอียดอ่อน ต้นตาลที่เกิดขึ้นมันก็จะออกเป็นงวงตาลออกมา ก็สามารถที่จะเอาไม้คาบเนี่ยไปนวด เขาเรียกว่าวิธีการปาดตาล ปาดเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันหยดลงมา แล้วเราก็จะใช้กระบอกน้ำตาลเนี่ยค่ะไปรอง กระบอกน้ำตาลทุกลูกจะต้องมีไม้พยอมใส่ลงไป เพื่อที่จะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันไม่เปรี้ยว หลังจากนั้นเรานำมาเทใส่ในกระทะกรองเอาพยอมออกก่อน แล้วก็มาเป็นกระบวนการของการเคี่ยว ถ้ากระทะแรกเนี่ยก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง เราจะเรียกว่าเป็นวิธีการปุด ปุดก็คือน้ำตาลเนี่ยมันเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรรมวิธีต่อไปก็คือนำมาวางแล้วก็ใช้เหล็กกระแทกกระแทกให้มันข้น พอข้นเป็นเนื้อของน้ำตาลสีเหลืองอ่อนแล้วค่ะ เราก็จะใช้ไม้ขนวนในการกวน เพื่อทำให้เปลี่ยนสีของน้ำตาล กวนให้มันขาวที่สุด ให้มันสีนวลที่สุด สวยที่สุด แล้วก็เราจะมาบรรจุใส่ในภาชนะ ก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเขาต้องการแบบไหน จะใส่เป็นกระปุกก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นถังใบใหญ่ ๆ ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นวิธีการเลือกอันดับแรกคือดูจากสี ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำตาลปกติมันก็อาจจะเป็นสีเหลืองนวล แต่ถ้าเป็นช่วงแบบฤดูฝนสีก็อาจจะเข้มขึ้นมาเพราะว่ามันค่อนข้างเคี่ยวยาก 2 คือดูจากกลิ่น กลิ่นมันจะติดจมูก มันจะมีกลิ่นของไม้พยอมเนี่ยค่ะปนอยู่ในนั้นด้วย เนื้อมันจะมีความเนียนละเอียด เราสามารถที่จะใช้มือของเราเนี่ยบี้น้ำตาลดูได้ มันจะเนียนติดมือ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลที่ไม่แท้ผ่านการผสมช่วงกลางของน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะมีสีขาว ลักษณะของมันจะมีความแข็ง วิธีการเก็บรักษาเนี่ยถ้าเราใส่ในกระปุกก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนาน อาจจะเป็นปีใส่ในตู้เย็นแล้วก็แพ็คใส่ภาชนะที่มันมีฝาปิดมิดชิด
ได้ทริคการเลือกซื้อน้ำตาลโตนดกันไปแล้ว ใครที่มาเที่ยวเพชรบุรีคราวหน้า ก็อย่าลืมมาซื้อน้ำตาลโตนดของแท้จากไร่ แล้วแวะชิมเมนูจากน้ำตาลโตนด อย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ลอดช่องน้ำตาลข้นโอทึง แล้วก็แวะซื้อของฝากอย่างทองม้วนน้ำตาลโตนด และขนมหม้อแกงหลากรส ปิดท้ายทริปด้วยน้ำตาลสดเย็นๆสักแก้ว หวานสดชื่น